ผมอยากจะถามนายกว่าถ้าประเทศนี้มันชิบหาย คุณจะรับผิดชอบยังไงคุณการันตีไหมล่ะถ้าคุณบอกที่ว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าคุณแจกเงินแล้วนะแล้วมันทำให้เศรษฐกิจไม่ดีทำให้ประเทศมีปัญหาคุณจะขายบริษัทแสนสิริคุณอ่ะเอาเงินมาใช้หนี้อย่างนี้ผมยอมหรือให้คุณติดคุกตลอดชีวิตผมยอม คือพี่ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับการแจกเงินดิจิตอลนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้แก้ปัญหาไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่แจกเงินนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทุกอย่างมันมีต้นทุน นะครับการสร้างดีมานเทียมนะครับมันก็แค่ให้เอาเงินไปยัดใส่มือคนนะครับวันนี้สิ่งที่เราอยากได้คือการยัด ยัดงานใส่มือคนมากกว่า นะครับถ้าเกิดคนมีงานทำเขามีกำลังซื้อวันนี้บรรดานักวิชาการที่ออกมาคัดค้านเนี่ยมาเขา เขาก็มองเห็นอยู่แล้วว่าวันนี้ประเทศเราหนี้เยอะ นะครับดังนั้นเราต้องฟังเขานะอเมริกาวันนี้นะเขาไม่สนใจใครนะขนาดเฟดของอเมริกาเนี่ยเขาไม่สนใจประธานาธิบดีนะครับเขาแค่ดำรงวินัยทางการเงินเขาเขาไม่จำเป็นต้องเดินนโยบายตามประธานาธิบดีสุดซ้ำนะ นะดังนั้นเหมือนกันการที่คุณเศรษฐาเดินทางไปคุยกับผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ย นะมันไม่ได้หมายความผู้ว่าผู้ว่าแบงค์ชาติจะต้องคอยตามคุณนะครับ นะเพราะการดำรงวินัยทางการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับ ในในยุคปัจจุบันนี้ อันนี้การแจกเงินไปเนี่ยถามที่ว่าเงินเอามาจากไหนคุณก็ตอบไม่ได้ ใช่ไหมครับแล้วก็ ทำไมไม่แจกงาน นะวันนี้มีผู้คนมากมายที่เขาตกงาน วันนี้นะประเทศเราเนี่ยปัญหามันถาโถมมาตลอดเลยเวลาว่าเราจะหาเงินมาจากไหน นะครับคุณต้องหยุดการใช้จ่ายถ้ามันแจกเงินแล้วมันดีเนี่ยมันดีตั้งแต่เก้าปีที่แล้วไปแล้วใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้ ต้องเอางานมาก่อน ส่งออกแล้วก็ส่งไม่ได้รัฐบาลก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมท่องเที่ยวแล้วก็มีปัญหาเรื่องเด็ก นะที่ไปก่อเหตุตอนนี้รู้ไหมครับว่า ประเทศจีนแคนเซิลนะทัวร์ที่จะมาเมืองไทยเพียงแค่สามวันแรกหลังจากเกิดข่าวนี้นะครับ นักท่องเที่ยวยกเลิกไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะวันนี้เขาก็รอดูมาตรการที่คุณจะตัดสินใจแก้ปัญหาเรื่องนี้ว่ายังไงนะครับดังนั้นวันนี้เราไม่มีอะไรที่เหลืออยู่เลยแล้วเราจะสร้างหนี้เพิ่มนะครับ
การที่บอกว่าการแจกเนี่ยก็จะมีการแจกกับคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไปในเกณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะคนรวยหรือว่าคนจนถ้า บอกว่าไม่ ไม่ยกเลิก มันควรจะเป็นการปรับลดหรือเป็นการอ่า เฉพาะกลุ่มไม่ให้ได้ทุกคนหรือว่ายังไงไหมคะในส่วนนี้
คือวันนี้เราต้องมองว่าเราต้องแจกงานเนี่ยนะครับ ผู้คนมากมายวันนี้เขาต้องการงานทำ นะถึงเรื่องเงินแจกไปเนี่ยคนรวยก็ได้คนจนก็ได้นะครับถามได้ว่า คนที่จะ มีเอารัฐบาลคุยว่าเขาแจกเขาแจกเงินไปแล้วเนี่ยจะเก็บภาษีได้ไม่รู้กี่แสนล้านเนี่ยผมถามหน่อยที่ว่าภาษีที่คุณจะได้ก็คืออะไรจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะถามว่ามีทุกคนไหมที่อยู่ในระบบภาษี ใช่ไหมครับชาวบ้านเขาก็ไม่มีอยู่ในระบบภาษี นะแล้วก็อีกอย่างคือ ชาวบ้านเองก็ไม่รู้จะมีปัญญาหรือเปล่าที่จะไปขายของ วันนี้นะมีคนหลายคนนะที่เขาไม่มีเงิน นะครับที่จะมาลงทุนเพราะเขาเจ๊งไปหมดแล้วเขาหมดเนื้อหมดตัว วันนี้สิ่งที่เขาต้องการคืออาชีพถึงบอกว่าถ้าเกิดเราเอาเงินก้อนนี้นะครับมาปล่อยกู้ให้ชาวบ้านนะครับ การปล่อยกู้ให้ชาวบ้านเนี่ยครับมันอาจจะยังทำให้ เก็บได้บ้างไม่ได้บ้าง ใช่ไหมครับมีคนใช้หนี้บ้างได้ไม่ได้บ้างมันก็ยังดีกว่าใช่ไหมเพราะเจตนาของรัฐต้องการแจกแล้วและการปล่อยกู้เนี่ยนะ มันคือคนที่อยากจะทำงานอยากจะมีอาชีพ นะครับเขาจึงยินดีที่จะกู้แล้วถ้าเกิดเขากู้แล้วเขาทำสำเร็จเนี่ยเขาก็มีเงินที่จะมาชำระรัฐบาลก็ไม่ต้องจ่ายไปแต่ถ้าคนไหนกู้ไปแล้วมันไปไม่รอด เราก็ตั้งใจจะแจกอยู่แล้วนี่ทำไมไม่แจกคนกลุ่มนี้ล่ะครับ ทำไมจะต้องไปให้คนทุกคนหว่านแหไปจนทั่วเลือกเอาดีครับเอาคนที่เขาต้องการเงินคนที่เขาทำธุรกิจ เนี่ยพอเกิดการลงธุรกิจเนี่ยมันก็เกิดการจ้างงาน มันก็เกิดการซื้อของไปขายต่อมีคนมีกำลังซื้อก็มาช่วยกันซื้อการคุณจะไปหารายได้จากคนที่ไม่มีกำลังซื้อจะมีประโยชน์อะไรคุณเอาเงินใส่มือเขาหลังจากที่เขาจ่ายเงินหมดเขาก็นอนอยู่บ้านเฉยๆแต่ถ้าเกิดคุณเอาเงินไปใส่มือคนที่อยากจะทำงานอยากทำธุรกิจเนี่ยนะครับเขาก็เอาเงินไปลงทุนไปซื้อของมาขายคนมีเงินก็ไปซื้อต่อก็เก็บภาษีได้เอาพอเขามีทุนไปต่อยอดเขาก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วถามที่ว่าวันนี้นะ ถ้าคุณปล่อยให้คนกู้นะนะรายเล็กๆนะชาวบ้านเนี่ยนะ เขากู้ให้คนละสามหมื่นเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าสาม ถ้าเกิดหนึ่งล้านครัวเรือนนะครับ เราใช้เงินแค่สามหมื่นล้านเองนะ ถ้าสองล้านครัวเรือนก็ใช้เงินแค่หกหมื่นล้านเองนะยังไงมันก็น้อยกว่าน้อยกว่าการแจกเงินห้าแสนล้านและการแจกเงินห้าแสนล้านมีใครการันตีได้ไหมว่า มันจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น นะมันจะทำให้เกิดการลงทุนไม่มีใครบอกได้เลยแต่ว่าถ้าเราเอาเปลี่ยนนโยบายใหม่ว่าให้คนมากู้เนี่ยนะ นะถ้ากู้ไปลงทุนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วเขาจะลงทุนการลงทุนมันก็เกิดการจ้างงานมันเกิดการซื้อมันเกิดการขายใช่ไหมครับเอออย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญคือเขากู้นะครับเขาไม่ได้ขอฟรี อ่าถ้าเกิดเขามีปัญญาผ่อนเขามาผ่อนไหวรัฐบาลก็เอาสมมติปล่อยกู้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย คนล้มเหลวสักครึ่งหนึ่งก็แจกเงินแค่ครึ่งเดียวนะ
อืม
แล้ววันหนึ่งอะนะนะพอเขายืนไม่ได้เขาก็เอาเงินมาใช้รัฐบาลแต่การแจกเงินมาเฉยๆเนี่ย นะอันนี้มันคือการหาเสียงชัดๆมันคือการเอาเงินแผ่นดินไปผลาญเล่น คุณการันตีไหมล่ะถ้าคุณบอกที่ว่าโอเคนะถ้าเกิดว่าคุณแจกเงินแล้วนะแล้วมันทำให้เศรษฐกิจไม่ดีทำให้ประเทศมีปัญหาคุณจะขายบริษัทแสนสิริคุณอ่ะเอาเงินมาใช้หนี้อย่างนี้ผมยอมหรือให้คุณติดคุกตลอดชีวิตผมยอม
มองว่ารัฐบาลเนี่ยควรที่จะเปิดโอกาสให้กับคนที่อยากมีรายได้อยากลงทุนอยากนำเงินมาทำประโยชน์มากกว่าแจก กระจายหว่านแหแบบนี้
ก็คิดดูดิคนห้าสิบ หกสิบกว่าล้านคนเนี่ยมีคนที่จะอยู่ในเครือที่จะได้เงินเนี่ยประมาณห้าสิบล้านคนนะ
อืม
วันนี้ได้เป็นเงินห้าแสนกว่าล้านไงแล้วถามในห้าสิบล้านคนเนี่ยมันมีทั้งคนรวย นะครับซึ่งเขาไม่ได้มีความเดือดร้อนอะไรเลยให้เงินเขาไปหนึ่งหมื่นบาทเขาก็เอาไปอยู่ในแบงก์เฉยๆเขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติไม่ใช่ว่าเขามีเงินหนึ่งหมื่นบาท เขาก็เอาเงินจะใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเขาก็เขาเคยใช้จ่ายเดือนละห้าหมื่นบาท นะครับพอคุณแจกเงินไปอีกหนึ่งหมื่นเขาก็ใช้เงินตัวเองแค่สี่หมื่นอีกหมื่นนึงเป็นเงินหลวงจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ไงแต่คนจนเนี่ยให้ไปเท่าไหร่ก็หมดแต่หลังจากเขาเงินหมดแล้วยังไงต่อ เห็นไหมมันต้องมองมุมนี้ว่าเฮ้ยคุณแจกเฉพาะกลุ่มดีไหม แจกคนที่อยากจะได้เงินดีไหมวันนี้มีคนมากมายนะเขามีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่แจกเงินแค่เดือนละสองสามร้อยบาท
อืม
ผมนึกอยากว่าวันนี้คุณเลือกดีกว่านะไม่จำเป็นต้องหว่านแห นะครับเพราะมันไม่มีอะไรเลยการันตีได้ว่ามันจะทำให้ประเทศนี้เศรษฐกิจดีขึ้นได้จะทำให้เราฟื้นจากเศรษฐกิจเงินห้าแสนล้านมันจะหายแป๊บเดียวแล้วท้ายสุดก็วิ่งเข้าไปนอนอยู่ในธนาคารของคนรวยวันนี้คนรวยเขารวยจะไม่รู้จะรวยยังไงแล้วแล้ววันนี้คนรวยเท่านั้นที่มีความพร้อมในการจะเก็บเกี่ยวเงินพวกนี้ นะครับคนมีเงินคนละหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยเขาจะไปจับจ่ายใช้สอยที่ไหนแล้วเขาก็ไปที่ธุรกิจของคนรวยคนรวยก็จะยิ่งรวยไปกันใหญ่ในขณะที่คนจนเนี่ยอยากจะได้เงินก้อนนี้เหมือนกันแต่เขาไม่มีเงินจะลงทุนไง ผมนึกบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนจากการแจกหวานไปทั่วเนี่ยให้คนจนมากู้ดีไหมให้เขากู้ไปทำธุรกิจ ไปขายข้าวขายของไปลงทุนซื้อสินค้ามาขายมันยังดีกว่ามันจะเกิดการบริโภคที่แท้จริงแล้วเป็นคนที่มีกำลังซื้อด้วยซื้อแล้วยังมีการคืนด้วย
ใช่ แต่ถ้าว่า รัฐบาลถ้าหากว่ารัฐบาลนะคะยืนยันที่จะฝืนแจกแบบเนี้ยเนื่องจากเป็นเนื่องจากอย่างที่บอกว่าเป็นเอ่อประชานิยมที่เคยหาเสียงไว้ เหมือนต้องรักษาหน้ารักษาคะแนนเสียงพี่มาร์คมองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับระบบเศรษฐกิจของประเทศบ้าง
เราเข้าใกล้ล้มละลายเนี่ยครับวันนี้หนี้เราท่วมประเทศเนี่ยนะครับหนี้เราท่วมแผ่นดินเนี่ยนะครับแล้วเราจะสร้างหนี้เพิ่มรู้ไหมหนี้เก่าที่เคยกู้ไว้นะครับ เมื่อ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ นะครับตอนที่เรากู้เศรษฐกิจเราล่มเนี่ย หนึ่งล้านล้านบาทนะวันนี้เราเพิ่งใช้เงินต้นไปแค่สี่แสนล้านเองนะ วันนี้เรายังเป็นหนี้อยู่หกแสนล้านคุณรู้ไหมครับ ตั้งแต่เมื่อไม่รู้กี่ยี่สิบเกือบสามสิบปีที่แล้วอ่ะ เรายังใช้ไม่หมดเลยหนี้ก้อนนั้นนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็กู้มาโดยตลอดตลอดจนวันนี้หนี้ท่วมประเทศนี่นะครับเงินส่วนหนึ่งนะเราต้องไปจ่ายเป็นอะไรเป็นดอกเบี้ยเป็นเงินต้น นะครับเฉพาะเงินก้อนแรกหนึ่งล้านล้านบาทเนี่ยครับเรายังค้างก็อยู่หกแสนล้านแล้วล่าสุดเนี่ยเงินมันสิบกว่าล้านเนี่ย ถามที่ว่าคุณจะเอาปัญญาที่ไหนวันนี้ถ้าเงินทั้งหมดที่เราจะต้องใช้เนี่ยใช้เวลาร้อยปีใช้ไม่หมดเลยนะด้วยอัตราการใช้ใช้ใช้หนี้แบบนี้และคุณจะสร้างหนี้เพิ่มผมถามหน่อยเถอะวันนี้คุณตอบไม่ได้เลยว่าคุณจะเอาเงินมาจากไหน เธอแล้วจะอะไรจะยืนยันได้
มองว่า อืมมองว่ามันจะจะแย่จะหนักกว่ารัฐบาลประยุทธ์มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอย่างการแจกเนี่ยในยุคของรัฐบาลประยุทธ์เองก็มีการแจกพอมาเป็นเพื่อไทยบริหาร ซึ่งสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนอย่างรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยประสบกับโควิดแต่ตอนนี้เนี่ยอ่าประเทศมันกำลังฟื้นตัวอย่างเงี้ยค่ะกับการเอามาแจกแบบเนี้ย
ประเทศเราเนี่ย มันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่จะต้องแจกเงิน ใช่ไหมครับเราไม่ได้มีคนอดอยาก เราไม่ได้มีคนยากไร้ ใช่ไหมครับ เราไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องแจกเงินน่ะไม่เข้าใจจะแจกไปเพื่ออะไรคุณมีวิกฤตอะไรเหรอที่คุณจะต้องแจก วันนี้ทุกคนพร้อมที่จะทำมาหากินเขาต้องการเงินทุนไปทำมาหากินเขาต้องการอาชีพ เออถ้าวันนี้คนมันทำมาหากินไม่ได้มันจะไม่ต้องนอนอยู่บ้านนะครับไม่สามารถเอาไปประกอบอาชีพคุณแจกเงินน่ะโอเคมันได้อยู่แต่วันนี้นะครับ ในเมื่อวันนี้การแจกเงินมันไม่ได้มีความจำเป็นเขาต้องการงาน เขาทำไมคุณต้องสร้างงานดีครับถ้าคุณไม่มีปัญญาสร้างงานก็เอาให้คนที่เขาพร้อมจะสร้างงานนี่ครับ ให้เขามีเงินไปลงทุนดีครับหลังจากนั้นเขาจะไปซื้อของมาขายเขาจะจ้างคนงานเพิ่มใช่ไหมครับแล้วเขาก็พร้อมจะเอาเงินมาคืนเพราะเขากู้เขาไม่ได้ขอฟรี นะครับฉะนั้นเลิกนะครับคุณไม่ต้องกลัวเสียหน้าเพราะคุณไม่มีหน้าให้เสียอยู่แล้วหน้าคุณมันตั้งแต่คุณปล้นนะครับปล้น นะคุณได้เป็นพรรคได้อันดับสองนะคุณชิงกันจัดตั้งรัฐบาลวันนี้คุณก็หน้าด้านมากพอแล้วคุณตบาดสัตว์คุณผิดสัญญาคุณไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่คุณจะต้องมารักษาหน้าดังนั้นการผิดสัญญาเพื่อจะรักษาประเทศไว้ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดอะไรหรอกครับแล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้มีคนเห็นด้วยมีแต่คนค้าน นะครับ
อย่างใน
ไปดูที่ผมยังไปถามชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกเขาไม่อยากได้เงินเขาอยากได้งาน
อืม
หลายคนก็ไม่อยากจะได้ในหนึ่งหมื่นของคุณเนี่ย นะครับเขารู้อยู่ว่าเอาไปประเทศก็ล่มจม แล้วใครจะการันตีได้บ้าง
ก็ ก็มีส่วนที่
เขาก็ยังการันตีตัวเองไม่ได้เลย
มีส่วนที่ประชาชนที่เขาอ่าส่วนหนึ่งเขาก็อยากได้ก็คือปฏิเสธไม่ได้แหละว่ามันมีมีมีส่วนหนึ่งที่อยากได้กับอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าอ่าไม่อยากได้แต่อยากได้งานและก็อีกส่วนที่บอกว่าอ่าอยากให้ไปลดในส่วนของค่าครองชีพค่าใช้จ่ายมากกว่าส่วนตัวพี่มาร์คคิดว่ายังไงบ้าง
อันนั้นน่ะมัน มันดีกว่าอยู่แล้วไงไอ้พวกที่อยากได้เงินคือพวกที่อะไรครับพวกสันดานเสียไงผมกล้าพูดเลยนะพวกมึงคือแบบ มึงก็รู้อยู่ว่านี่เงินนี้มันกู้มาแจกนะมันคือเงินภาษีของคนทั้งประเทศแต่คุณจะเอามาใส่มือให้รัฐบาลหาคุณเคยเสียภาษีกันบ้างหรือเปล่า นะ ไอ้คนอยากได้ของฟรีใครก็อยากได้นะครับแต่ก็มีคนที่เขามีสติมีความคิดดีๆเนี่ยเขาห่วงประเทศชาติมันจะไปไม่รอดเนี่ยเขาบอกเขาไม่อยากได้ ทำไมไม่ฟังคนกลุ่มนี้แล้ว ถามว่าไอ้คนกลุ่มนั้นอ่ะกูแจกเงินหนึ่งหมื่นแล้วเงินมึงหมดแล้วมึงยังไงต่อกับชีวิตมึง มึงก็นอนอยู่บ้านเฉยๆ มึงก็บริโภคไปเฉยๆถามว่าแล้วสิ่งที่มึงใช้เงินไปคนละหมื่นคนละหมื่นเนี่ยมันสร้างอะไรไว้ให้ลูกหลานบ้าง ใช่ไหม นี่อย่าไปฟังคนกลุ่มนี้ดิครับ คนกลุ่มนี้คือคนที่แม่งโคตรจะไร้ค่าผมบอกให้ จะมาบอกว่าอยากได้ใครบ้างไม่อยากได้เงิน ใช่ไหม ทุกคนอยากได้เงินหมดครับ แต่ถ้าด้วยเหตุผลนะว่ามันเป็นอย่างนี้คุณยังจะเอากันอีกเหรอ ระหว่างถ้าคุณได้เงิน หนึ่งหมื่นบาทแล้วหมดเงินหมดแล้วก็ต้องนอนอยู่บ้านเฉยกับคุณมีงานทำมีรายได้ทุกเดือนคุณจะเลือกแบบ
อืม
ผมเชื่อว่าคนร้อยทั้งร้อยเขาเลือกที่มีงานทำแล้วมีเงินทุกเดือน นะครับส่วนไอ้คนที่ต้องการเงินเดือนเดียวจบเนี่ยพวกนี้คือมันไม่คิดที่จะสนใจอะไรอยู่แล้วไงทำไมจะต้องไปให้ราคามันด้วยอ่ะ ถ้าคุณสร้างงานมาดีครับเฮ้ยเนี่ยคุณมาทำงานนะคุณจะได้เงินนะแล้วเขากูรีกูจอไปทำงานวันนี้นะ คนไทยส่วนใหญ่ไม่อยากจะทำงานเราถึงปล่อยให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาแย่งอาชีพเรา เออมีไหมคนไทยวันนี้ที่รับค่าแรงวันละสามร้อยมันแทบจะหาไม่ได้หาคนงานไม่ได้หรอกครับคนงานไทยที่จ่ายค่าแรงวันละสามร้อย ส่วนใหญ่เป็นคนแรงงานพม่า ใช่ไหมต่างด้าวเขาอยากได้หกเจ็ดร้อยกันทั้งนั้น อ่าวันนี้คุณไม่ต้องไปขึ้นค่าแรงเขาหรอกเขาได้อยู่แล้วสำหรับแรงงานที่มีฝีมือเนี่ย ยังไงเขาก็ยินดีที่จะ ทำงาน นะ
โอเค
เออ
โอเคสุดท้ายสุดท้ายพี่มาร์ครบกวนเวลานานแหละมีอะไรอยากจะฝากถึงนายกไหมที่ยืนกรานที่จะผลักดันนโยบายนี้ต่อ
ผมอยากจะถามนายกว่าถ้าประเทศนี้มันชิบหาย คุณจะรับผิดชอบยังไง นะครับ ไอ้การที่แจกเงินเนี่ยคุณได้คะแนนนิยม นะครับแต่ถามว่าประเทศชาติได้อะไร นะครับมีประเทศไหนบ้างช่วยบอกด้วยว่าแจกเงินแล้วมันทำให้แก้ปัญหาได้ช่วยยกตัวอย่างมาสักหนึ่งประเทศ วันนี้ผมอยากรู้เลยว่าถ้าเกิดแจกแล้วไม่ได้รับ ผลตามที่คาดคุณจะรับผิดชอบยังไงที่ผ่านมานะครับ พรรคเพื่อไทยไม่ได้ทำนโยบายประสบความสำเร็จทุกโครงการนะครับคุณอาจจะเคยทำให้เศรษฐกิจมันดีก็จริงครับแต่ในหลายๆโครงการของพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันสร้างหนี้สินทิ้งไว้มหาศาลตั้งแต่การจำนำข้าวเนี่ยคุณเคยพูดถึงไหมว่าการจำนำข้าวเนี่ยมันทำให้ประเทศเสียหายไปกี่แสนล้าน แล้วเงินจำนวนนี้มีใครคิดจะชดใช้เยียวยาหรือจะหามาคืนไหมก็ไม่มีคุณก็มาใช้เงินแล้วคุณก็ไปแต่คนที่ต้องมาตามใช้หนี้คือลูกหลานนะครับ ดังนั้นพอนะครับไอ้นโยบายแบบนี้ ยังไงอยากให้ฟังนักวิชาการเขาไม่ใช่คนเดียว นะครับ เขาไม่ใช่คนโนเนมเขาล้วนแต่มีประสบการณ์ เขาก็ห่วงประเทศชาติไม่แพ้คุณ นะครับนะฉะนั้นพอเถอะหยุดเถอะ มันไม่เสียหน้าอะไรมากมายหรอกครับ นะ คุณไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งถ้าคุณได้พรรคอันดับหนึ่งแล้วคนเขาเลือกคุณเพราะนโยบายนี้นะครับ ด้วยเสียงที่คุณเข้ามาคุณอยากแจกแจกไปเลยครับแต่วันนี้คุณไม่ได้เป็นพรรคที่ชนะอันดับหนึ่ง คุณไปชิงเข้ามาดังนั้นคุณอย่าอ้างเลยว่าเป็นนโยบายของคุณ นะมีประชาชนที่มากมายเขาไม่เห็นด้วยกับนโยบายแจกเงินของคุณเขาถึงไม่เลือกคุณไง เออฉะนั้นคุณต้องฟังเสียงข้างมากเสียงข้างมากนี่เขาไม่ได้หาเสียงด้วยนโยบายแจกเงิน และคุณได้คะแนนมาเนี่ยอันดับสองเนี่ยแสดงว่าเขาไม่ได้เลือกคุณเลย นะครับคุณไม่มีสิทธิ์ด้วยที่จะตัดสินใจโดยพลการแบบนี้คุณต้องฟังเสียงคนคนอื่นเขาบ้าง ไม่ใช่ยืนการว่าอ้างแต่นโยบายตัวเองถ้านโยบายตัวเองคุณดีประชาชนเห็นด้วยคุณต้องชนะเลิศที่หนึ่งนะครับ นี่คุณได้ที่สองนะ คุณแพ้อย่างราบคาบนะคุณยังจะมาอ้างนโยบายเหรอฮะขอทีนะ